ตอนนี้นะฮะเราต้องยอมรับว่าสถานการณ์ราคาน้ำมันเนี่ยก็ถือว่าเข้ามาสู่จุดที่เขาทำจุดสูงแล้วก็ถอยลงมาเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับราคาน้ำมันลงแบบนี้เนี่ยมันเข้าทางกับบริษัท ที่เป็นบริษัทจดทะเบียนหลากหลายเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นมลพัฒนสินครับออกบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจครับก็เราไปดูกันหน่อยนึงว่าราคาน้ำมันที่ปรับตัวลงมาเนี่ยจะเป็นโอกาสในการที่คุณผู้ชมจะเข้าหุ้นไหนอย่างไรบ้างเขาบอกว่าจะเป็นบวกต่อหุ้น ปูนซีเมนต์ไทยหรือว่า เอส ซี ซี ครับ demand ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับต้นทุนก็จะลงนะฮะเพราะฉะนั้น margin ก็จะถ่างครับ ที โอ เอ เพนประเทศไทยจำกัดมหาชนครับก็ใช้ต้นทุนน้ำมันพอสมควรเหมือนกันนะครับเขาบอกมาครับว่าราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงหนึ่งดอลลาร์สหรัฐเนี่ยจะทำให้กำไรของเขาบวกเพิ่มขึ้นราว ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับอีกหนึ่งบริษัทครับ Tisco Asphalt ครับคุณผู้ชมครับบริษัททำยางมะตอยนั่นเองแหละฮะหรือว่า TASCO ปรากฏว่าเขาก็บอกมาว่า Margin Spread จะกว้างขึ้นนะครับแล้วก็ Eastern Polymer Group จำกัดมหาชนหรือว่า อี พี จี ทุกๆการลงของราคาน้ำมันหนึ่งดอลลาร์เนี่ย Margin เขาจะเพิ่ม ศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่งผลบวกต่อฐานกำไรที่เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ครับคุณจิมครับ เราก็ไปเจาะกันหน่อยหนึ่งนะฮะตัวที่น่าจะได้รับผลดีแบบเต็มๆเลยแล้วก็ อยู่ คือเวลาน้ำมันลงปุ๊บเนี่ยคนจะมองตัวนี้นั่นก็คือตัวของ TASCO ครับคุณจิมครับก็ปรากฏว่าเดี๋ยวสิ่งที่เราจะต้องจับตาดูนั่นก็คือการรายงานผลประกอบการไตรมาสสองรายงานวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้ มีการคาดการณ์แหละครับคุณจิมครับว่ากำไรสุทธิจะอยู่ประมาณสักหกร้อยยี่สิบห้าล้านบาท ลดลงประมาณสัก หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากก่อนหน้านั้นนะครับคุณผู้ชมครับเอ่อก่อนหน้านั้นเนี่ยเขามี stock gain นะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้กำไรมัน ทะยานมหาศาลแหละฮะสำหรับไตรมาสสองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับแต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับไตรมาสหนึ่งเราจะเห็นภาพของการกลับมาของ TASCO ที่ดีขึ้นมาครับเพราะว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยเขามีอยู่ประมาณสัก สี่ร้อยกว่ามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ถ้าไตรมาสสองทำได้หกร้อยยี่สิบห้าล้านบาทอันนั้นถือว่าเป็นภาพที่ดีครับต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยปริมาณการขายยางมะตอยของเขาเนี่ยทรงตัวนะครับอยู่ที่ประมาณสัก สามแสน ตันนั่นแหละนะฮะแบ่งเป็นไทย หนึ่งจุดห้า ต่างประเทศ หนึ่งจุดห้า แต่สิ่งที่มันน่าสนใจสำหรับ TASCO ในไตรมาสสองคือเขาปรับตัวได้ อัตรากำไรขั้นต้นของไตรมาสหนึ่งของเขาอยู่ประมาณสัก สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับคุณจิมครับแต่ไตรมาสสองเขาจะมี gross margin สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากราคาขายที่เขาปรับเพิ่มขึ้นเขามีการปรับกลยุทธ์ต่างประเทศแหละครับลดการขายส่งลงนะครับแล้วก็เน้นการขายปลีกมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น margin มันก็จะสูงขึ้นมาว่ากันง่ายๆว่าเลือกลูกค้าเพราะความต้องการยางมะตอยเนี่ยมันมีอยู่พอสมควรอยู่เหมือนกันครับคุณจิมครับแต่อย่างไรเสียก็ตามครับประเด็นที่น่าสนใจสำหรับตัวของ TASCO นั่นก็คือว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะสหรัฐเขาประกาศคว่ำบาตรเวเนซุเอลาทำให้ตัวของ TASCO เนี่ยไม่สามารถที่จะไป ใช้น้ำมันจากเวเนซุเอลาได้นะฮะซึ่งถือว่าเป็นน้ำมันต้นทุนต่ำและทำให้เขามาจิ้นสูงมากๆในช่วงที่ผ่านมาปรากฏว่าเดี๋ยวเราจะต้องติดตามการเลือกตั้งประธานาธิบดีเวเนซุเอลาช่วงพฤศจิกายนนี้ครับซึ่งถ้าเกิดว่าสหรัฐมีความพอใจยกเลิกคว่ำบาตรนี้นะฮะหมายความว่า TASCO จะกลับไปได้แหล่งน้ำมันราคาถูกหนุนมาจิ้นอีกครั้งหนึ่งครับคุณจิมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโนมุระพัฒนสินเขาคาดการณ์ไว้อย่างนี้ครับปีหกสี่เนี่ยกำไรสุทธิจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทนะครับแต่ถ้าสมมุติว่า พฤศจิกายน สหรัฐเลิกคว่ำบาตรอ่ะสมมุติเลือกตั้งมาเต็มที่อ่ะปีหน้าเลิกคว่ำบาตรอ่ะมกราคมเดินหน้าซื้อน้ำมันจากเวเนซุเอลาได้ทันทีนั่นหมายความว่ากำไรของเขาจะกลับไปสู่ในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คือ สองจุดเก้า พันล้านบาทนั่นเองแหละครับยังไม่เพียงแค่นั้นครับคุณจิมครับเนื่องจากว่าเขาส่งออกครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นบาทอ่อนส่งผลดีกับเขาด้วยเช่นเดียวกันครับคุณจิมครับอ่ะนี่ก็คือภาพนะฮะของตัว TASCO ครับ